หากทุกคนมีอาการเจ็บตรงนี้ ไม่ว่าจะเจ็บข้างบนข้างล่างข้างในหรือข้างนอกห้ามมองข้ามเด็ดขาด เพราะถ้ามองข้ามผลที่ตามมาอาจจะรุนแรง
กล้ามเนื้อและเอ็นที่เชื่อมต่อกับข้อไหล่จะติดกันทำให้เกิดอาการปวดไหล่ แขนทั้งแขนรู้สึกไม่สบายยกแขนไม่ขึ้นอย่าเสียเงินไปเรื่อยเปื่อยเลย ปัญหาที่ไหล่ของคุณรุนแรงมากแล้วกล้ามเนื้อและเอ็นที่ข้อไหล่ติดกันอย่างชัดเจนทำไมเพิ่งมาหาหมอ
กลัวเสียเงินใช่ไหมเลยทนเจ็บมาเรื่อยๆ ใครจะรู้ว่าปล่อยไว้จนเป็นแบบนี้
แค่ราคาชามก๋วยเตี๋ยวคุ้มไหม
นึกว่าจะต้องเสียเงินเยอะซะอีก
ฉันมีคำเตือน 3 ข้อสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาไหล่ข้อแรกอย่าทน หรือฝืน รอจนกว่าไหล่จะปวดหรือแขนทั้งแขนรู้สึกไม่สบายยกแขนไม่ขึ้น เพราะถ้ารู้สึกเสียใจทีหลังมันอาจจะสายเกินไปข้อที่ 2 อาการปวดไหล่ข้อต่อไหล่หมุนแล้ว มีเสียงกรอบแกรบมือแข็งและชา จะไม่หายเองอย่าละเลย หรือไม่ให้ความสำคัญ ข้อที่ 3 ปัญหาที่ไหล่ ไม่ควรรักษาด้วยสูตรพื้นบ้าน การปรับปรุงปัญหาไหล่จริง ๆ แล้วไม่ยาก การบำบัดอาการปวดไหล่ต้องใช้เงิน 1-20,000 บาทเยอะเกินไป ต้องใช้ 7-8,000 บาทเยอะเกินไป การบำบัดอาการปวดไหล่ต้องใช้เงินหลายร้อยบาทเยอะเกินไป สำหรับเพื่อนๆที่คิดว่าแพงและยุ่งยากคุณโชคดีแล้ว เพราะไม่ถึง 500 บาทก็ใช้ได้ถ้าใช้แล้วแขนยังยกไม่ขึ้นแบรนด์จะชดเชยให้ ถ้าใช้แล้วกลางคืนยังปวดจนหลับไม่ลงแบรนด์จะชดเชยให้ถ้าใช้แล้วข้อต่อไหล่ยังมีเสียงกรอบแกรบแบรนด์ก็จะชดเชยให้เช่นกัน ไม่ต้องเสียเงินเป็นพันเป็นหมื่นการบำบัดปัญหาไหล่จริง ๆ แล้ว ไม่ยากลองนำไปใช้ก่อนผลลัพธ์จะไม่ทำให้คุณผิดหวังนี่คือความมั่นใจของเรา
ฉันอยากซื้อหลอดแดงสำหรับไหล่
ไม่ต้องใช้เยอะขนาดนั้น
ไหล่ของฉันปวดมานานแล้ว บริเวณกระดูกสะบักด้านหลังก็รู้สึกปวดเมื่อย และชายกแขนสูงหรือต้องถือของหนักๆไม่ได้
ถ้าอย่างนั้นก็ลองซื้อมาลองใช้ดู คุณไม่จำเป็นต้องซื้อเยอะลองใช้ดูสิใช้เองแล้ว ค่อยมารีวิวทาแล้ว ซึมลึกถึงไหล่ได้อย่างรวดเร็ว ช่วยบำบัดอาการไหล่ได้ ถ้าคุณคิดว่าทาแล้ว ไม่ช่วยรักษาอาการบาดเจ็บที่เอ็นไหล่ หรือไม่ทำให้อาการข้อต่อไหล่มีเสียงกรอบแกรบหายไปหรือไม่ช่วยยกแขนขึ้นได้ คุณสามารถมาแสดงความคิดเห็นได้ตลอดเวลา เจลบรรเทาอาการปวดของเราได้รับการรับรองเป็นเครื่องมือแพทย์ประเภทที่ 2 อย่างแท้จริง แต่ละหลอดมีปริมาณ 20 กรัมใช้ได้ทั้งครอบครัว หากคุณมีอาการปวดไหล่มือแข็งหรือชาจับของไม่มั่นคงลองใช้ดูสิ ตอนนี้ผู้ผลิตได้เปิดช่องทางการซื้ออย่างเป็นทางการแล้ว คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อได้ทันที ถ้าคุณยังคิดว่าราคานี้แพงเกินไปก็เลื่อนผ่านไปได้เลยเจลบรรเทาอาการปวดทางการแพทย์ครั้งนี้มีราคาต่ำจนไม่น่าเชื่อคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง เพื่อดูรายละเอียด ไม่มีการบวกกำไรจากคนกลางสินค้าจัดส่งตรงจากคลังถึงมือคุณ หากคุณมีอาการมือแข็งหรือชาแขนอ่อนแรงยกไม่ขึ้น หรือจับของไม่มั่นคงสามารถใช้ได้ราคาที่เคยซื้อได้เพียงกล่องเดียว ตอนนี้ซื้อได้ถึง 2 กล่องคุณยังรออะไรอยู่ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อดูรายละเอียด